ครับผมสวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งครับส่งท้ายสำหรับนิเคอิวันศุกร์นี้นะครับคลิปนี้ แนวทางเมื่อเช้านี้ถ้าใครดูนะครับ มันมาก่อนปิด3วันติดเลยครับไอ้นี่เมื่อเช้านี้อะไรนะแป๊บนึงครับเมื่อเช้านี้ผมวางอะไรวะ เมื่อเช้านี้ไอ้คู่ที่ก่อนปิดแป๊บนึงนะผมดูตารางแป๊บนึง เมื่อเช้าคือเลขที่วางก่อนปิดรอบนึง <laughs> แล้วมันก็หายไปนะครับ มันก็มาปิดเป็น0 0 0 9 0 9 0เสียดาย90มาอย่างไรโอเคครับนิเคอิบ่าย <coughs> ประจำวันที่14เดี๋ยวผมบอก เกริ่นๆก่อนนะว่าวันนี้ตัวแปรหลากหลายมากเอาเลขเหลือไปก่อนครับเลขเหลือ1 2 3ครับ1 2 3ใครชอบวินก็1 2 1 3เพราะบ่ายมันเมื่อเช้าปิดพี่น้องบนล่างใช่ไหมโอกาสที่จะเป็นเบิ้ลกับเป็นพี่น้องเป็นไปได้ครับก็ประมาณ1 2 2 3 8 1 2 3ประมาณนี้เพราะมันก็วนอยู่ได้พี่น้องนะครับ อันนะถ้าใครชอบก็เล่นชุดนี้ไปนะโอเคนะ และส่วนตัวผมที่สังเกตดูตัวเปิดเช้ามาปิดบ่าย3วันติดครับ ถ้าใครสังเกตลองไปลองดูได้เปิดเช้ามาปิดบ่าย3วันติด ไม่ใช่3วันติด4วันมาทุกวันนะเอาง่ายๆคือหลัก10ของเปิดเช้านะหลัก10ของเปิดเช้าครับ มาบ่ายทุกวันหลัก10เปิดเช้านะมีวันจันทร์รอบเดียวที่ไป100นอกนั้นมาหมดครับมาหน่วยมาเจาะมาหมดเลยเมื่อวานนี้05 0150ก็คือตัวปิดเช้าที่ปิดบ่ายครับ แล้วเมื่อเช้าตัวปิด70 7069ติดไปก่อนนะครับ7069นะครับติด7069ไปก่อนเลยบ่ายนี้ตัวเลขจะเยอะหน่อยแต่เลขที่มาจะเป็นบนล่าง7069ติดไปก่อนนะครับและ76ครับ ผมจะจับมัดลงกัน76นะครับโอเคนิเคอิบ่ายเด่น5ครับ เจาะครับ55 45 34สักครู่นะผมเจาะอะไรบ้าง34 76ไปแล้วนะ76อย่าลืมติดไปนะ90 98เหมือนเดิมครับ90 98เหมือนเดิมโอกาสผมว่ามันน่าถ้าเบิ้ลก็เบิ้ล88 99อะไรประมาณนั้นแต่ผมติดเผื่อไว้แล้วถ้ามา89ก็จะคู่กับ88แต่จะมี88หายแป๊บนึงนะครับ88โอเคติด88ไป1หางครับผมคิดว่าน่าจะเบิ้ลไม่เบิ้ล นะครับ100ใส่8ครับ100ใส่8สำหรับตัวผมเองอ่ะ ผมชอบตามดาวคือ4554นะครับและที่สังเกตบ่าย บ่ายมีแต่5นะครับบ่ายมีแต่5ซึ่งถ้าพี่น้องของ5ก็จะเป็น65กับ45นะครับ65กับ45แต่ส่วนตัวผมชอบ45ผมคิดว่าน่าจะตามดาวเป็นไปได้นิเคอิบ่ายประมาณนี้ครับนะถ้าฟังให้ดีจะเข้าใจนะครับมันมาปิดตัวเปิด5วันติดเอาง่ายๆคือเด่นถ้าเมื่อเช้าก็คือ7อาจจะเป็น7 5 6 7 5 5 7 6ก็เป็นไปได้ ถ้า7 6 7 6คู่กับ7 5มันคู่กันอยู่แล้วพยายามจับไม่ให้เหลือมากมายครับถ้าจับคุณไปดูตารางเองก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมชอบอะไรผมชอบตัวเปิด76กับ54ครับลองมาจับตามตารางดูแล้วกันเนาะ54 76ไปจับตารางตามตารางดูแล้วกันครับ786 854หรือ8789อะไรประมาณนี้ผมว่าน่าจะมาโอกาสที่จะมาเป็นไปได้สูงนะครับงั้นขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็เดี๋ยวเจอกันทางเสียงนะครับทางจีนเช้าหลุด8ไป100ทางเสียงจอ84ตรงๆนะครับโอเคครับขอขอบคุณทุกท่านครับ